เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ดีกว่า นี่นะ คันนี้เป็นสุดยอด downhill Cannondale เลยนะฮะเนี่ย นี่ คันนี้
ตอนนี้
พวก downhill นี้เท่าไหร่พี่
แนวประมาณ Fullsus ยังไม่ถึงกระดายังไม่ถึงกระดาฮิว
ใช่ อันนี้มัน
คาร์บอนครับ
full sus คาร์บอนเลยนะ Cannondale คันนี้
ครับคาร์บอน ตัวนี้ผมเปิดอยู่หน้าร้าน
โอ้
25,500
25,500
ครับครับเดี๋ยววันนี้เอาไปราคาพิเศษก็เดี๋ยวลดราคาไปใครที่เห็นคลิปคิดไป
นี่นะฮะ
22,500
22,000
22,500 พร้อมส่งเลยนะครับ
ฮะมี
คาร์บอนนะครับ
มันมีอะไรแบบที่มันมีปัญหาตำหนิอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มีครับครับถ้าตัวไหนมีตำหนิเราจะแจ้งลูกค้าไปอยู่แล้วว่าอันนี้ตำหนินะอันนี้แต่ขายถูกหน่อยไง
ไม่มีเลยคันนี้ บอกได้เลย แจ้งลูกค้า ฮะ
ครับอันนี้ไม่มีตำหนิไม่มีปัญหาอะไรครับ
คือใหญ่ขนาดนี้นะเบาเลยนะคาร์บอนนะ
พร้อมใช้ครับ ครับครับตัวนี้โช้คก็ใช้ได้ล็อกได้
ใช้ได้หมด
โช้คหลังก็ล็อกได้ครับ ล็อกแขนได้
นี่นะฮะ
ครับ 2,500
22,500พร้อมส่งด้วย
ครับพร้อมส่งครับ 22,500ครับ
ต่างจังหวัดนะใครที่เห็นคลิปนี้นะ
ลดเฉพาะในคลิปนะปกติใน Facebook เนี่ยไม่ได้ลดราคาเพราะราคาปกติอยู่ 25,500
ฮะ Cannondale นะฮะลองเข้าไปดู
ครับ
Facebook พี่แลนได้เลยนะฮะ
ครับ
ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะติดต่อได้เลยเดี๋ยวผมจะให้เฟซเบอร์โทรไลน์เฟซให้เลย นะ นี่นะฮะ โอ้เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะคันนี้นะสายอันนี้มันเป็น full sus
Fullsus ครับ
ไม่ถึง downhill หรือพี่
ไม่ถึง downhill โช้คมัน downhill มันต้องระดับแบบโช้ค double crown ใหญ่ๆขึ้นมา
คู่ มีไหมที่นี่มี downhill ไหมสีเหลืองสีเหลืองนั้นไม่ใช่
ไม่ full sus ธรรมดาครับ
อันนั้น full sus
ไม่น่ามีตอนนี้
downhill มันต้องแรงกว่านี้อ่ะพี่
มันต้องแรงกว่านี้โช้คใหญ่ๆโช้ค double crown คือโช้คเนี่ย
เหรอ
เวลาโดดกระโดดสูงๆอ่ะลงเขาไง
แบบว่าลงเขาอย่างเดียว
ลงเขาอะครับ
อันนี้คือ
ทางเรียบได้ครับอย่างนี้ก็ยังทางเรียบได้ขี่
full sus แล้วถ้าอย่างเงี้ยพี่ไอ้พวกอย่างเงี้ย
ก
ได้ไหม็ มีปอร์เช่ด้วยนะ
มันโช้คมันจะคล้ายๆประมาณนี้แต่ว่ามันต้องใหญ่กว่านี้
อ๋อต้องประมาณนี้
ใช่มันต้องยุบเยอะๆประมาณคล้ายๆ
คู่หน้า แล้วก็มีตรงกลางด้วย
ใช่ครับมีข้างหลังด้วย
อย่างพวกฮาโลนี้ก็ยังไม่ได้
ไม่ได้ตรงนี้ครับ
เป็น full sus เฉยๆ
full sus ครับครับ
โอ้ downhill ต้องหนักกว่านี้
ครับ
เคยมีมาไหมพี่ downhill
มีมาเรื่อยๆอยู่ครับมีมาเรื่อยๆครับผม
มีมาเรื่อยๆ อันนี้ปอร์เช่ใช่ไหมเนี่ย
ครับใช่ใช่ครับ
โอ้คันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ปกติ 15,500 ผมคิดให้ 12,500 ครับ
12,500 ได้ปอร์เช่ไปใช้แล้วนะ
12,500 ครับนี่ ใช่ครับ
โอ้โหรถปอร์เช่นี่เท่าไหร่30 ล้าน
นี่ลดมาเหลือหมื่นต้นๆนึง
อ๋อนี่ไงไอ้นี้ด้วยไหมไอ้เชอร์วินนี้ เป็น downhill ไหมพี่
เดี๋ยวก็เป็นคาร์บอนนะครับ
อันนี้ก็คาร์บอน
ครับ full sus นะครับ
เชอร์วินนี้
ครับ
ก็ยัง full sus อยู่
ครับ full sus อยู่
ยังไม่ถึงขนาด downhill
ใช่ครับขี่แบบธรรมดาอยู่เพราะโช้คมันยุบไม่เยอะนี่
อ๋อ โอ้คันนี้เปิดเท่าไหร่พี่
นิดหน่อย อันนี้ 17,500 ครับ
17,500
ครับเป็นคาร์บอนนะครับคาร์บอนรุ่นเก่าแต่เป็นแนวปีเก่าๆหน่อยตัวนี้ครับ โอ้ไปกึ่งไปทางวินเทจก็ได้แล้วพวกนี้เนี่ยครับกึ่งไปทางวินเทจแล้ว
ฮะ แล้วพวกนี้นี่มันรับแรงกระแทกไหวพี่ไหวไหม
โอ้คาร์บอนเขาออกแบบมาดีเพราะว่าของแบรนด์นี้ของแบรนด์อเมริกาแล้วครับผมมันไม่ใช่ของ
เขาออกแบบมา
no name พวกนี้
ฮะ
คาร์บอนก็จริงแต่ว่ามันรับแรงกระแทกได้เยอะ
คือเขาออกแบบมาแล้วถึงได้ทำใหญ่ๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เบา
เบาครับเบา
ทำใหญ่ๆแต่เบา
มันไม่เหมือนของ no name นะพวกนี้ของมีแบรนด์พวกนี้ของอเมริกาพวกนี้มันดี
ฮะโอ้โหนี่นะฮะ10,000 กว่าบาทเองคิดดูดิ นะฮะ โอ้แจ้งว่าเสือภูเขาที่นี่เริ่มต้นเท่าไหร่พี่เสือภูเขา
เอาจริงๆก็ถ้าเริ่มต้นถ้ายังไม่พร้อมใช้ 2,000 กว่าบาทก็มีแหละ
2,000 กว่าบาท
ถ้าใครอยากเอาแบบว่าเอาไปปั้นเองอะไรเงี้ยประมาณ 2,500 บวกลบเนี่ยมีครับ
เอาไปเลย
แต่ว่ายังไม่พร้อมใช้นะมันอยู่หลังบ้าน
ไปดูว่าดูโชคดูอะไรอัดน้ำมันกัน
ครับครับครับแต่ถ้าพร้อมใช้ส่วนมากก็อยู่ประมาณ5,000ซะส่วนใหญ่
เริ่มต้นนะ
ประมาณ 4,000 5,000นะส่วนใหญ่เริ่มต้นนะครับ
โอ้โห 4,000 5,000 ได้เสือภูเขาแล้วนะ
ครับครับครับผมครับ
อย่างมันประมาณเนี้ยใช่ไหม
อย่างนี้อยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทครับอย่างนี้
โอ้โห
4,000 กว่าบาทเนี่ยอย่างนี้นะเอาอย่างนี้ราคาประหยัดประหยัดอย่างนี้ถ้าคันนี้ผมคิดให้อยู่เอานี้นะ
โหถูกมาก นะ ฮะ
ผมคิดไป 4,000 พร้อมส่งให้เลยคันนี้นะ
นี่นะ
เป็น chromoly นะสภาพค่อนข้างสวย
ใจแอนนะ
80% ขึ้นไปอยู่แล้ว
ดูล้อนะดูเนี่ย
ครับครับสภาพยังใหม่เลยตัวนี้ใหม่
ยางยังกิ๊กๆอยู่เลย ก็คือตรวจอันนี้พร้อมใช้แล้วทำทุกอย่างแล้วโช้คอะไรพวกนี้
พร้อมใช้แล้วครับที่พร้อมใช้แล้ว 4,000 พร้อมส่งให้เลยตัวนี้ครับ
โอ
ครับ 4,000 พร้อมส่งให้เลย
้ เริ่มต้น 4,000 เองนะฮะ
ครับ
ถูกมาก
ครับ
ไม่มีใครถูกกว่านี้นะฮะเสือภูเขานะ โอ้มาดูได้เลยนะที่นี่นะ โอ้โหเนี่ยช่างทำกันนะฮะทำกันวันหนึ่งเนี่ยได้หลายคันนะฮะ ออกมาเนี่ย โหสายเสือภูเขานี่ แล้วมีคันไหนที่แบบว่า แบบเด็ดๆเลยไหมพี่
ของเด็กๆตอนนี้ไม่นะเพราะว่าพ่อค้าเอาไปจนแบบ
เอาไปนะ
เออ
คือวันที่รถลงเนี่ยพ่อค้ามาดักเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเขาไปทำเองด้วยเขาไม่รอให้เราทำ
เอาไปทำเอง ใช่
นะ ฮะแต่ว่า
แล้วก็
user นะ user อาจจะต้อง คล้ายๆกับต้องรอทำเนาะ
ตัวนี้ก็โอเคนะตัวนี้ก็เป็น ก็ได้ตัวนี้อะไร XT ตัวนี้อะไร
เนี่ยเซนจูเลียน
XT
ฮะ
เซนจูเรียนเยอรมันเลยครับ
โอ้เบาะ
ก็กระจาน XT เตอร์ XT DMP XT ตัวนี้ก็ไม่แรงนะ
อ๋อ ฮะ
ตัวนี้
เนี่ยเยอรมันนะ
แต่ไม่เต็มปุ๊บเลยตัวนี้เป็นมันจะเป็น
เนี่ยเจอมัน MPD นะ
ปกติเปิดอยู่หมื่นตัวนี้น่าจะ12,000ตัวนี้ผมคิดอยู่
MTB
9,500 เองนะ
9,500
9,500 ได้อะไร XT ใช้นะครับ
โอ้โห
ครับอันนี้ได้ดุม
นี่ฮะ
XT หน้าหลังเลยนะ นี่ดุม
ดู XT เลยนะ
XT หน้าหลังเลย
โอ้โห
ดุม XT หน้าหลังเลย
เนี่ยนะฮะ
ครับนี่ 9,500 พร้อมส่งกันเลย ครับ
โอ้โหเฉพาะดุมนี้ก็หลายพันแล้วนะ
ครับอันนี้ไซส์18นะครับตัวนี้
ฮะ
อันนี้ไซส์18คน 170 175 170กลางๆประมาณนี้ครับ170
ของเยอรมันนะฮะ
175บวกลบอ่ะ
ฮะ
18อ่ะ
นะ Mountain Bike นะฮะ
9,500 พร้อมส่งเลย
นะ MTB Mountain Bike นะฮะ
ครับผม
นี่นะฮะมีเยอะเลยนะฮะตรงนี้ใครที่อยากได้เสือภูเขาน่ะมาดูได้เลยนะฮะที่นี่อันนี้คือตัวอย่างที่ให้ดูนะว่าราคาแค่นี้เองอ่ะแต่ละคันน่ะ
ครับครับ ครับ
เนาะ
แล้วก็มีตัวณตอนนี้นะที่แบบว่ากระแสแรงมากตัวนี้จะเป็นพวก เสือภูเขาวินเทจ
เสือภูเขาวินเทจ
MTB วินเทจ
เดี๋ยวไปดูกัน
ประมาณนี้ไปดู
นี่นะฮะ
มีที่แบบว่า ถ้าไซส์ใหญ่ๆนี่คนแบบว่าลงไปไม่ถึง5 นาทีก็หายไปแล้ว
กระแสแรงหมายถึงว่า
กระแสแรงพวกนี้
มีพ่อค้าหรือใครเอาไปเยอะ
โอ้ก็
สั่งเยอะ
คือคนเขาแบบมันเป็นแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ จะว่ายังไงเนี่ยมันคนเขาเล่นกันทั่วประเทศคือประเทศนอกเขาก็เล่นกันอ่ะ
อ่า อ๋อ
เออ
คือต่างประเทศก็สั่ง
คือเขาจะเอาไปแต่งใช่เขาจะเอาไปแต่งกันพวกนี้
เวียดนามลาวนี่สั่งเราหมดเลย
ครับครับเขาจะเอาไปแต่งกันพวกนี้จะไปแต่งขี่แบบอวดกันนะพวกนี้เนี่ย
มีทางใต้ไหมมาเลเซียอะไรสั่งไหม
โอ้ทางใต้เล่นเยอะนี่ทางใต้เล่นเยอะใต้เล่นเยอะ
มี นี่นะเสือภูเป็น
ครับที่ใต้เล่นเยอะครับ
จะเป็นอย่างนี้นะเป็นเฟรมโคโมเนาะ
ถ้าเป็นเฟรมโคโมจะเป็นตะเกียบนี่ส่วนใหญ่ครับผม
เสือภูเขาวินเทจนะฮะ
อ่า ครับแต่ตรงนี้ไซส์จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ๆพวกนี้จะเป็นที่ต้องการของตลาดเลยครับขายง่ายมากครับพวกนี้ครับ
โอ้โหนี่นะฮะ เนี่ย
เป็นรถที่ขี่ดีครับเป็นรถที่ขี่ดีพวกนี้งาน
คือ ทางร้านจะรู้นะฮะว่ารถแบบไหนจะไปเร็วนะนู่นอย่างเงี้ยมาลินเงี้ย
ตัวนั้นเป็นอลูมิเนียม129นะ129นั้นยังไม่ได้ service ครับ
โหใหญ่มาก
ตัวนั้นถ้า service เสร็จก็อยู่ประมาณแค่6,000กว่าบาทเองครับตัวนั้น
6,000 กว่าบาท
ครับครับ6,000 กว่าบาท
มาลินเนี่ยนะ
ครับ 6,000กว่าบาทเลยนะครับ service เสร็จเลยนี่ยังไม่ได้ทำ
โอ้โหถูกนะฮะถูกมากมาดูได้เลยนะที่นี่ของถูกๆนั่นเลยอ่ะ
นี่ส่วนมากจะเป็น Made in Japan นะส่วนใหญ่
ก็คือเป็น Japan เลยสมัยนั้นเลย
ครับเป็นรุ่นเก่าเลยประมาณยุค 90 อะไรมา
ส่วนใหญ่จะผลิตที่ Japan
ใช่ครับ ประมาณยุค90พวกนี้
ก่อนที่เขาจะย้ายมาไต้หวันใช่ไหมฮะ
Japan
โอ้โหนี่แต่ละคันเนาะอันนี้เฉลี่ยคันเท่าไหร่ได้พี่ประมาณ
ไม่แพงครับตัวนี้
เดี๋ยวเอาเป็นตัวอย่าง
ปกติ service เสร็จเรียบร้อยประมาณ5,000กว่าบาท
5,000 กว่าบาทวินเทจเนี่ยนะ
ประมาณ 5,000กว่าบาทที่ service เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ5,000กว่าบาท
เฉลี่ยแล้วประมาณเนี้ยบวกลบนิดหน่อยเนาะ
ครับ แต่ถ้ารุ่นพวกนี้ถ้าไปทำเองก็อยู่ประมาณ3,000
โอ้โห
4,000ก็มีครับ
อันนี้ใส่เบาะให้ด้วย
ครับบอกใหม่ครับ
โหนี่เบาะกิฟเลยอ่ะ
ครับนี่จะติดไซส์ติดไซส์
อ๋อนี่ติดให้เลย
เพราะว่า
คือ
ส่วนมากคนจะมาดูประมาณนี้จะดูไซส์เป็นหลัก
ฮะ
ดูไซส์เป็นหลักในพวกนี้เพราะไซส์ใหญ่ก็คือคว้าไว้ก่อนอ่ะ18 19ขึ้นไปเนี่ยคว้าไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเพราะมันหายาก
อ่าฮะ ฮะ
รถไซส์ใหญ่จะหายากพวกนี้
หมายถึงล้อหรือเปล่าหรือว่าอะไร
ไม่ถึง เฟรมขนาดเฟรม
ตัวเฟรม
ตัวเฟรมอ่ะเพราะไซส์ใหญ่18 19คือไซส์ใหญ่เหมาะสำหรับคน75ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต่างประเทศใช่ไหม
ครับเพราะว่ามันจะหายากครับจะหายาก
ส่วนใหญ่จะไซส์เล็กๆนี่นะฮะลูกค้าโทรมาแล้วนะฮะ
ส่วนมากจะไซส์เล็กมา ครับ
นี่นะ นี่มาดูกันนะฮะนี่รีบมาดูนะมาดูนะ
ครับพี่สวัสดีครับ
จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะฮะล็อตใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะ
ครับครับคุยได้ครับพี่
นี่เทค
ไปแล้วพี่ ดีนะไม่ดังนะ
นี่นะฮะ อันนี้เป็นโอ้โหนี่
ใช่ใช่นี่ใหม่ครับ
เสือหมอบวินเทจนะ ล้อคาร์บอนนะฮะ open เลยนะดูจักรยานเนี่ยนะ
นี่
นี่นะฮะ
ไม่ออกไปลงไทย
เป็นจักรยานไฟฟ้าเนี่ยก็ จะ ตอนช่วงนี้ช่างนะฮะ ช้าหน่อยนะฮะ
ร้องเพลงไหน ครับ